สวัสดีค่ะ มื้อนี้หน่อยจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ใกล้บ้านนะคะ อยู่หน้าหมู่บ้านหน่อยเองนะจ๊ะ แถวสวนเสือนะคะ ชื่อว่าศิริพาร์คแอนด์ซูนะคะ อยู่สวนเสือนะจ๊ะ แต่ว่าบ่แม่นอันสวนเสือหม่องที่ไปเที่ยวหม่องเก่านะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆบริเวณเดียวกันนะจ๊ะ เป็นสวนสัตว์น้อยๆนะจ๊ะ ค่าเข้า 100 นะจ๊ะ น้อยที่ต่ำ ความสูงที่ต่ำกว่า 130 นะคะ เข้าฟรีนะคะ เสีย 100 นี่ก็ได้คูปองมาเป็นอาหารสัตว์ได้ในข้างในสวนสัตว์นะจ๊ะ หรือจะมีคูปองอาหารให้ด้วยนะคะ ก็คุ้มนะคะ เสีย 100 ไม่ได้เสียเปล่าๆ แล้วก็ได้คูปองมาซื้ออาหารสัตว์ให้ตัวเล็กๆ แต่กระต่ายเนี่ยนะคะ หน่อยว่ามันก็เหมาะอยู่นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ วันหยุดพาเด็กน้อยมาเบิ่งสัตว์นะจ๊ะ มีหลากหลายนะจ๊ะ แพะ กระต่าย เต่า ช้าง เสือ สิงโตนะคะ หมูวิ่งแข่งกันจั่งซี้จ้ะ หลายนะจ๊ะ แบบมันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ไม่ได้ใหญ่กว้างมากนะคะ มันใช้เวลาแบบเดินทางบ่ไกล แล้วก็ในการเดินชมรอบๆสวนสัตว์ มันบ่ได้เมื่อยหลายนะจ๊ะ นี่ เพราะว่ามันพื้นที่ใกล้ๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ มีหลายสัตว์เลยนะคะ ไปน่าจะเป็นรอบที่ 4 แล้วนะจ๊ะ อันเนี้ย <laughs> พอดีกลับไปอยู่เพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็กลับมาดูบ้านที่ศรีราชา ก็สิพาเด็กน้อยมาเบิ่งสัตว์ทุกเที่ยที่ได้ไปนะจ๊ะ แล้วก็บ่มีการเบื่อนะจ๊ะ เด็กน้อยแล่นเล่นนะคะ รอบสวนสัตว์เลยนะคะ เดี๋ยวก็ป้อนอันตัวนั่นตัวนี้นะคะ อันนี้ช้างนะคะ ช้างนี่คือก็เชื่องมากเลยนะคะ แต่น้องเขาก็ย้านนะจ๊ะ พาป้อนกล้วยนะจ๊ะ จะมีแบบว่าให้นั่งหลังช้างด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจแบบว่านั่งให้ช้างแบบว่าเดินชมนะคะ เนี่ยค่ะ ป้อนกล้วยช้างนะคะ กับน้องเขา เพิ่นก็ย้านๆ สีย้านๆอยู่หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ พอป้อนไปป้อนมาเริ่มแบบว่าชินๆนะคะ ได้มีลูกน้อย เด็กเล็ก ลูกใหญ่ก็ตามนะจ๊ะ สิได้ไปสวนสัตว์เป็น 10 20 รอบพู้นละจ้ะ แต่เขาเขียวหน่อยก็ไปหลายรอบนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องพาลูกไปสวนสัตว์นะจ๊ะ สิไปจักรอบก็ต้องไปนะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ น้องเขื่อน น้องข้าวนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเบิ่งนี่ค่ะ อีกัวน่านะคะ เป็นตาย้าน ตาย้านนะคะ เบิ่งอีกัวน่านะจ๊ะ โตบักใหญ่พู้นน่ะ ตอนแรกบ่กล้าเข้าไป เพิ่นบอกว่ามันบ่กัดดอก ถ้าบ่ไปเหยียบหาง บ่ไปเฮ็ดอิหยังมันน่ะจ๊ะ เนี่ยค่ะ แต่สีสันสวยน่ารักนะคะ เบิ่งพู้นน่ะ มันตัวใหญ่แบบ ไม่กลัวเลยนะคะเนี่ยไม่น่ากลัวนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่ชื่อเลยนะคะ ผู้ใดท่านใดเคยไปแนะนำเลยนะจ๊ะหน่อยแนะนำเลยค่ะบัตรแบบ100เดียวก็ได้เอาคูปองมาแลกเป็นอาหารให้สัตว์อีกนะจ๊ะคุ้มคุ้มมากค่ะ เนี่ยค่ะน้องเขื่อนก็สนุกสนานไล่จับอันอีกัวน่านะคะ <laughs> เบิ่งเพิ่น อีกัวน่านี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะมีสัตว์หลายหลายอย่างเลยจ้ะ พาเด็กๆไปกันได้นะคะ อันนี้ก็คือ จะเป็นหนูนะคะ น่าจะแฮมสเตอร์นะคะเนี่ยหนูแฮมสเตอร์ก็น่ารักคือกันนะจ๊ะ ป้อนอาหารหนูนะจ๊ะไล่จับหนูกันนะจ๊ะหนูก็น่ารักน่ารักจ้ะเนี่ย พากันแบบว่ามาลุ้มกินผักนะจ๊ะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ ล้างมือนำนะจ๊ะเวลาป้อนอาหารสัตว์จับสัตว์นะจ๊ะเขาก็สิมีแบบ โซนแบบว่าก๊อกน้ำให้ล้างมือนะจ๊ะ ห้องน้ำก็มีนะคะ แต่ว่าศูนย์อาหารนี่ก็ยังบ่หลายนะจ๊ะเหมือนแบบเปิดเปิดปิดปิดนะคะ หน่อยมาตอนนั้นเห็นมีคนเปิดอยู่ มาตอนนี้บ่ได้มีอาหารขายนะคะนี่ค่ะน้องข้าวมาล้างมือนะจ๊ะ มีแต่แบบว่าขนมเครื่องดื่มจ้ะที่จะเป็นอาหารเลยยังไม่มีนะคะ
อ่ะลูกเหลือเท่าไหร่อ่ะเฉลยหน่อยเดี๋ยว 6ลบ 5
น่าจะคนไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วทีนี้
โอเคครับผมดีมากลูก
เราก็มาเบิงหมูวิ่งแข่งหมูบวกลบเลขนะคะน้องหมูก็น่าฮักคือกันนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ มาโซนน้องหมูนี่ก็สิได้กินแบบเหมือนขี้หมูหน่อยนึงนะคะ ก็ต้องปิดแมสหน่อยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็สิไปให้อาหารจระเข้กันค่ะ นี่มีจระเข้หลายเลยจ้ะ ก็จะมีคนใหญ่หรือก็เจ้าหน้าที่เพิ่นคอยดูแลอยู่นะจ๊ะเนี่ยค่ะ เป็นไก่สดนะคะ งับทีเดียวกับเมดเลยจ้ะจระเข้อ้าปากซอวอกันอยู่จ้ะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาป้อนอาหารปลาดุกนะคะ ปลาดุกอีหยังล่ะบ่แม่นปลาดุกนะจ๊ะ ปลาช่อนอเมซอนนะคะ ปลาตัวใหญ่มากใหญ่ส่ำ หนองเขื่อนพุ่นละจ้ะเนี่ย งับทีเดียวแบบว่า อาหารนี่ลุบเข้าไปเลยนะจ๊ะเนี่ย ตัวใหญ่มากนะคะ มันแบบ โอ้โหนู่นนะคะเห็นไหมมันตอดแบบว่า อย่างแรงเลยนะคะ นี่น้องเขาก็อยากถ่ายรูปกับจระเข้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะแต่ว่าก็ย้านนะจ๊ะ <laughs> ให้ยายหวินแล้วก็พี่เขื่อนถ่ายด้วยนะคะ เนี่ยแต่ว่าเขาก็มัดปากไว้ด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาเลี้ยงอาหารปลาทองกันนะคะ ใกล้จะกลับแล้วค่ะ โดยที่นี่มันจะมีตรงแบบน้ำตกข้างๆด้านขวามือเนี่ยจ้ะ มันจะเป็นต้นไม้ร่มรื่นมากนะคะน้องเขาน้องเขื่อนพาแม่ไปเบิงพายายไปเบิงว่าเขาจัดสวนสวยมากเลยค่ะแม่มีน้ำตกด้วย อันนี้คือบรรยากาศดีเลยนะคะเนี่ย โอ้อยากไปจัดที่บ้านเราจังเลยแบบนี้นะคะ อนาคต แบบว่าร่มรื่นมาก มาอยู่ข้างในเนี้ยคือเย็นๆ เลยนะคะเนี่ย แนะนำนะคะ ผู้ใดทันได้เคยไปนะคะ ศิริพาร์คแอนด์ซูนะคะ อยู่แถวสวนเสือศรีราชานะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ